ลุงเอขอประชาสัมพันธ์เรื่องเกม Minecraft คือ
ช้า
4-4 ทุกคนอยากดูไหมถามตรงนี้ก่อน 4-4 ที่เรามีโปรเจกต์ที่พี่เป็ดพูดไว้แล้วอะคนอยากดูไหมถามนี้ก่อนไม่อยากกันนะครับนะฮะบางคนบอกว่าเอ้ยแม่งฝั่งลุงเอแล้วลุงเอก็ไก่แล้วคนอื่นเขายังเล่นไม่เป็นอย่าไปมองอย่างนั้นนะครับน้องให้มองว่าเฮ้ยแม่งกายหงิดกิจงายจะเจอกันใน Minecraft เว้ยถ้ามึงคิดอย่างนั้นแสดงว่ามึงหมิ่นคนอื่นมากเลยนะถ้าอย่างนั้นนะอย่าลืมนะถ้าความระดับ
ทำทรงโร่แต่สมองแต่งตัวเอ้ยจริง เดินแบบแทนพึ่งอะไรนึกว่า ครับผมเพิ่งเสียนอนผมเสียใจมากทำใจไม่ได้นอน เอาแล้ว
เกมเมอร์ระดับ
แบทซีเครตแมน
ไหนแล้วนะครับน้องดูให้สนุกอยากให้ทุกคนนะโฟกัสเรื่องความสนุกความบันเทิงมากกว่าเพราะไม่งั้นมึงไปดูแข่ง Minecraft ระดับโลกดีกว่านึกออกป่ะลุงเออยากให้ทุกคนนะครับโฟกัสเรื่องแบบว่าเฮ้ยเฮียกว่าเขาจะรวมตัวกันให้เราดูเนี่ยมันไม่ได้เรื่องง่ายนะเว้ยนะฮะอยากให้โฟกัสเรื่องตรงนี้นะครับลุงเอไก่จริงแต่อยากให้ดูเพื่อความสนุกคือเหมือนแก๊งเพื่อนมาเล่นด้วยกันมากกว่านะครับน้องเรื่องผลแพ้ชนะน่ะมันถ้าดูอย่างนั้นนะมึงอยากดูอินขนาดนั้นนะมึงไปดูที่เขาแข่งระดับโลกว่าเหมาะสมกว่าแล้วบางทีแบบไปสั่งพี่เป็ดว่าจะเอาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมึงให้ไปโฟกัสในเนื้อเกมดีกว่าเฮ้ยแม่งพี่กิตแม่งมาเล่นครั้งแรกกับพี่หมูหวานนี่เฮียจะเป็นยังไงวะแล้วเขาหัดเล่นแล้วถ้าเขา2
มาโอ
วันเขาตึงเลยแล้วก็จะเจอกับพี่กิตทำให้กายหงิดเหนื่อยได้แค่ไหนวะคิดอย่างนี้ดีกว่านะครับน้องอย่าไปดึงดราม่าแบบไอ้เฮียกลัวทีมนั้นจะแพ้กลัวทีมนี้จะแพ้เพราะว่าสมมติว่าโปรเจกต์นี้มันเล่นกันได้มันสนุกปุ๊บเดี๋ยวเขามีสลับกันบ้างเล่น feel อย่างนู้นบ้างไปอย่างนี้บ้างนะครับทุกคนก็กำไรคนดูจริงๆนะลุงเอว่าเป็นกำไรของทุกคนมากกว่าถูกไหมเป็นกำไรไกลของน้องๆมากกว่าส่วนใครเอ้ยแม่งไม่อยากดูพวกนี้ตีกันก็แค่เลื่อนผ่านแค่นั้นเองนะครับเราไม่ต้องไปสั่งเขาหรอกแบบเอ้ยทำไมไม่เอาทีมนี้ไปอยู่ทีมนี้มึงอย่าลืมนะครับทีมกูที่ก็จะอยู่เนี่ยแบงค์แอดวินนี่ก็นักแข่งหมูหวานก็รีเฟกนักแข่งกิจงายก็นักแข่งกูเป็นตัวถ่วงใช่เหมือนกูเหมือน PF เห็นไหมมันก็ต้องมี balance แล้วนะเนี่ยนะครับมึงคิดว่าเขาเล่นไม่เป็นกันเลยว่างั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรอดูเพื่อความบันเทิงของเรานะครับรอดูว่าเฮ้ยเขาจะฟัดกันได้ขนาดไหนว่าแบบอย่างเงี้ยนะครับส่วนใครจะแพ้จะชนะอ้าวถ้าว่าคนดูแม่งชอบมันไม่ได้แข่งรอบเดียวแน่นอนมันอาจจะมีแบบมาอีกแต่โหมดอื่นอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความบันเทิงเพราะว่าถ้าเราจะมาแข่งเอาเป็นเอาตายเราก็คงไปท้านักแข่งไปเลยดีกว่าให้พวกนี้ไปท้านักแข่งกันแล้วสู้กับนักแข่งเลยดีกว่าอันนี้เราเหมือน feel แบบว่าเพื่อนๆมารวมตัวแล้วก็แค่แบ่งทีมแค่นั้นเองแล้วก็เล่นให้สนุกส่วนใครจะแพ้ชนะก็นี่แหละเป็นกำไรคนดูไปติดตามกันเองก็เหมือนหนังอ่ะมึงไปบังคับให้เขาจบได้ไหมว่าอยากจบแบบนี้อยากจบแบบนี้อยากจบแบบนี้อยากให้จบแบบนี้แล้วมันจะสนุกอะไรวะนี่แหละอย่างนี้แหละสนุกเดาไม่ออกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะนั้นรอคอยแล้วก็ดูแล้วก็สนับสนุนทุกคนดีกว่าน้องไม่ต้องไปคิดแทนเขาแล้วว่าไอ้เหี้ยจะเป็นยังไงวะไอ้เหี้ยแบบคือคนมาเล่นเนี่ยเขาต้องการมามอบความสุขให้คนดูนะครับมามอบความสุขให้ทุกคนนึกออกป่ะเขาไม่ได้มาเพื่อจะแข่งชิงเงินล้านกันนึกออกป่ะมาเล่นให้สนุกทุกคนสนุกปุ๊บคนดูเฮ้ยคุณชอบคนนี้แฟนคลับคนนี้ก็ไปตามคนนี้ดูแล้วก็ดูให้สนุกแค่นั้นเองมันง่ายนิดเดียวง่ายนิดเดียวเลยเนาะฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับก็คือไม่งั้นอ่ะมันจะกลายเป็นว่าไอ้เหี้ยทำอะไรก็ไม่ได้มึงไปสั่งเขาหมดแบบไอ้เหี้ยแบบนี้มันไม่ยุติธรรมเนี่ยมึงไปคิดแทนแล้วเนี่ยยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะถูกป่ะอันนี้มึงเขายังไม่ได้เล่นเลยอ่ะมึง มึงแสดงว่ามึงไปคิดว่าเฮ้ยแม่งพี่กิตสู้พี่กายไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันแค่ไม่ทันเล่นมึงก็ไปดึงแล้วอะไปดูให้สนุกมึงจะตัวเอ้าสมมติว่าพี่กายเอ้าเธอคิดในกูลุงเอคิดในมุมคนดูนะไอ้เหี้ยพี่กายแบบเล่นเล่นเริ่ม 2-3 วันเริ่มเล่นเป็นละไอ้เหี้ยแล้วถ้าพี่กิตมาปุ๊บวันหนึ่งแล้วพี่กิตก็ตึงพอๆกันเขาดวลกันใน Minecraft ให้มึงดูเนี่ยไอ้เหี้ยหายากนะเพราะฉะนั้นอย่าไปดึงอะไรเยอะว่าทีมไม่สมดุลอย่างนั้นอย่างนี้แสดงว่ามึงก็ไปหมิ่นคนอื่นเขาแล้วอะเขายังไม่ได้เริ่มเล่นเลยอะเพราะฉะนั้นดูให้สนุกนะครับโอเคนะทุกคนนะอย่าไปอินนะครับนะฮะอย่าไปอินเยอะนะครับเพราะว่าในเมื่อเรามาเล่นด้วยกันมีครั้งหนึ่งเดี๋ยวมันก็มีครั้งสองนะครับทุกคนมันก็พัฒนาเรื่อยๆเหมือนพี่กายอย่างเงี้ยวันแรกเขายังโยนของทิ้งอย่างเงี้ยเห็นไหมพอกายเริ่มเป็นแล้วก็เริ่มสนุกเหมือนกันเหมือนทุกคนที่เข้ามาจอยนะครับแบงค์แอดวินอย่างเงี้ยพี่แบงค์อย่างเงี้ยแม่งสมมติว่าเขาไปซ้อมมาละแล้วเขาเล่นแพ้ชนะไม่เป็นไรแรกๆไอ้เป็ดก็โดนฆ่าเห็นไหมมันก็เป็นความสนุกอีกแบบนะครับลุงเอเล่นโง่หน่อยก็ไปขุดหาเพชรหาอะไรมาให้เขาแต่เขาเล่นมี skill play ในการเล่นเกมเฮ้ยก็ ให้สนุกในการเดินเรื่องของแต่ละคนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าไปคิดแทนนะครับอย่าไปคิดแทนนะครับน้องนะครับเราเป็นผู้ชมเราก็ดูไปแนะนำเขาตามช่องได้ก็ยิ่งดีพี่กิตแม่งเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ยเราก็ไปแนะนำเหมือนตอนแนะนำพี่กายแรกๆเริ่มเฮ้ยสนุกดีเพื่อแนะนำเพื่อให้พี่กายพี่กิตไปจัดการพี่กายให้ได้เห็นป่ะสนุกว่าสนุกนะเอาจริงๆนะอย่าให้คิดแบบนี้นะครับอย่าให้คิดแบบนี้นะครับอย่าไปคิดว่าใครเสียเปรียบได้เปรียบทุกคนมาเขาเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะครับหลังกล้องเขาคือเพื่อนกันนะครับเนาะเขาไม่มานั่งคิดว่ากูแพ้มึงไม่ได้อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะครับมันกูโง่กูก็โดนตีตายโง่กูก็ในเกมก็แบบบ่นไปอย่างนั้นแต่ว่าท้ายไลฟ์เราก็สนับสนุนกันทุกคนนะครับนะอยากสนับสนุนเพื่อผลิตคอนเทนต์มาให้คนดูมีความสุขแค่นั้นเองจริงๆที่เราคุยกันเนี่ยเฮ้ยตอนนี้เราเล่น Minecraft 5 คนแล้วมัน work ว่ะที่เราแบ่งทีมไหมไม่เป็นไรสุดท้ายไปเล่นในเกมเห็นไหมสุดท้ายใครได้คนดูได้พี่แม่งพอมี8คนแบ่งทีมมันๆขึ้นเว้ยไม่เป็นไรแม่งพี่หมูหวานเพิ่งเริ่มพี่กิตเพิ่งเริ่มแต่เราก็ไป support เขาได้ก็ไปแนะนำเขาได้เรายิ่งสนุกเหมือนเราแบบไปช่วยคนให้เป็นแล้วก็เพื่อจะไปสู้อีกคนนึงอะไอ้แค่สนุกนะเพราะฉะนั้นนะครับฝากไว้แค่ประมาณนี้นะครับสรุปแล้วทุกคนยังอยากดูไหมถามแค่นี้ไม่มีสคริปต์น้องไม่มีสคริปต์อันนี้พูดจากใจจริงๆนะครับไม่มีสคริปต์นะครับไม่มีสคริปต์เรื่องแบบนี้ไม่ต้องใช้สคริปต์นะครับน้องมันจากใจเลยก็คือทุกคนมายิ่งเล่นคนเยอะยิ่งมันในเฮียแบบเดี๋ยวพอเขาเริ่มจับจุดได้เขาลอบไปฆ่ากันไปตีกันโอ้สนุกจะตายแค่คิดก็มันแล้วสมมติกายจะมาจัดการเองแต่กิจเริ่มคล่องเลยอย่างเงี้ยองครักษ์กูอ่ะแค่คิดกูยังอยากเล่นเลยอ่ะเพราะฉะนั้นอยากแล้วอย่าไปแบบไปกดดันเขาเยอะนะครับเขาคุยกันมาหลังบ้านแล้วว่าประมาณนี้ก็อยากให้ทุกคนฝากทุกคนไว้นะครับน้องส่วนใครที่อินกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูอินชิบหายก็ว่ากันไม่ได้แต่อยากให้คนส่วนใหญ่ลุงเอรู้ว่าเข้าใจนะครับว่าเกมคือเกมมึงอย่าลืมนะ3คนนั้นไอ้เหี้ยนักแข่งล้วนๆนะครับหมูหวานเนี่ยเห็นไหมตอนที่เข้ามาสัมภาษณ์ก็บอก ROV เขาจับแป๊บเดียวอ่ะไอ้เหี้ยขึ้น rank con อ่ะเห็นป่ะพวกนี้เขามี skill gamer อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะฉะนั้นดูให้สนุกดูความบันเทิงดูความปั่นกันดูความแบบแกล้งกันแบบไปวางแผนเพื่อที่จะเดินเกมของแต่ละทีมสนุกนะเพราะทุกทีมมีคนไก่อยู่แล้วครับกูกับพี่เอฟเนี่ยอย่างเงี้ยสมมติเห็นป่ะและอีก3คนแบบเป็น skill play ดีๆอย่างเงี้ยมันก็สนุกแล้วโอเคฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับใครอยากดูก็ฝากกดไลค์ลุงเอด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิด donate เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าไปกดดันเขาเยอะอย่างเงี้ยเขาก็ไอ้เหี้ยเขากลัวแบบเล่นแล้วมีดราม่าอะไรกูยังงงเลยว่ามันจะดราม่าไอ้เหี้ยความสุขล้วนๆเลยนะไอ้เหี้ยกายหงิดกับกิจงายมาตีกันใน Minecraft แค่คิดก็มันแล้วอะนึกออกว่าไอ้เหี้ยแค่คิดก็สนุกแล้วว่าน้องไม่เห็นจะต้องเยอะอะไรเลยนะครับน้องเราอยากเอาใจช่วยพี่กิจเราก็แค่แบบเข้าไปดูพี่กิจแล้วก็แนะนำเขาเฮ้ยพี่กิจอย่างนี้อย่างนี้เหมือนที่ทุกคนแนะนำ พี่เป็ดพี่ไก่แล้วก็หรือแม้แต่ลุงเอนะครับที่เพิ่งเข้ามาเล่นแรกๆเห็นไหมความสนุกมันก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับฝากทุกคนนะครับโอเคนะครับโอเคฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับถ้าอยากดูนะครับ
ลุงพูดโคตรเท่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมประธานกีฬาสีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงานกีฬาสีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผู้อาวุโสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซ้ายขวาซ้ายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตาลาและแตตึง
ไม่ใช่ครับ ครับ มึงอย่าลืมนะแม่งความสนุกมันเริ่มจากที่เราดูคนไม่ยังไม่เซียนเท่าไหร่แล้วเราพาเขาไปเซียนได้เนี่ยโคตรหนุกเลย
พูดอย่างดีหน้าหีเหมือนเดิม
ถ้าใครอยากดูอยู่ก็กดไลค์ให้ลุงเอด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พี่เป็ดทุกคนด้วยแล้วฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับไม่มีผู้จัดนะครับไม่ได้ไปบอกว่าพี่เป็ดเป็นผู้จัดไม่ใช่นะครับทุกคนคุยกันทุกคนช่วยกันนะครับเพราะอยากให้คนดูสนุกนะครับแค่นั้นเลยเราคิดกันแค่นี้เพราะเราแค่อยากให้คนดูสนุกจริงๆจริงๆนะเราอยากคิดคอนเทนต์ใหม่ๆอะไรเงี้ย
ลุงนั่นแหละอีซัส บักนั้นแหละ เหลี่ยมเอทำมาก่อน ผมตักแว่น
4v4
พระโลหมูหวาน
แค่นั้นเองแล้วก็ทีมหมูสับเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วแล้วลุงเอก็แค่สร้างทีมใหม่ขึ้นมากูก็ไปเอานักแข่งมาได้ถึง 3 คนลุงเอก็ไม่ได้แบบกูไก่
พูดดีเอาไป 1 แปะ พี่เยนี่มาสายบอกรักคนดูเฮ้อรักก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมภัยร้ายพร้อมเทเคเดือนนี้
กูกากแต่แบบ อีก 3คนแม่งระดับนักแข่งนะจิตวิญญาณนักแข่งนะน้องคนดูแม่ง กำไรจริงๆครับนะฮะยังไงคนดูก็กำไรเชื่อพี่เถอะนะครับอย่าไปคิดเยอะกัน
ถึงจะมากันเพิ่มแต่ยังไงราชาก็มีแค่คนเดียวคนนั้นคือ พ่อเมืองตาย
ดูมันนะกูเก๊กรอไปเถอะ
คุณมึงจะโยกตัวตอนอธิบายทำไมวะเวียนหัวชิบหายมีลุงไปเป็นควายในทีมกูก็ดูละครับ
<laughs> เห็นไหมนี่แหละ
น้องลูกเอพูดดีมากเลยค่ะครูเงาะให้ผ่านค่ะคมมากๆเลยค่ะยอดสูงเท่าดอยอินทรนนท์เน่เลยค่ะ
<laughs> ไม่ได้ยอดสูงเท่าดอยอินทนนท์นะคะ
ผมว่าลุงสู้กับตัวเองก่อนดีกว่าครับวันก่อนยังตักลาวาราดตัวเองอยู่เลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมศัตรูเองคือตัวเอง
เดี๋ยวมึงเจอพี่กิตกับพี่หมูหวานกูก็แม่งขนลุกแล้วอะอยากให้สนุกจริงๆนะครับน้องนะคน stream เขาไม่อยากให้เห็นมานั่งเครียดอะไรกันเพราะเราอยากมอบความสุขไม่ได้มอบความเครียดนะครับแต่กูเนี่ยเครียดไอ้เหี้ยของหมดตัวเนี่ย
เบ็ด
ไอ้เหี้ยลืม
ขอ